อ่ะอาร์ตเปิด
ไปยัง
เออเปิดแล้ว
สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับในช่องพายส่งเสด็จอาร์นะครับ วันนี้ก็พาคุณยายกับ น้องส่งเสด็จมาเดินเล่นนะครับ
ครับครับสวัสดีครับพบกับ น้องอาร์ตครับน้องอาร์ตไพ่ส่งเสด็จมาละมามามา
ฉีดยาไปก่อนเขาอีแล้วเขามามามากินยาอยู่นี่เร็ว
โอ้มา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 พี่พี่พี่
คุณเขามากินยาด้วยคุณเลย
โอ้ยางขึ้นมาเฟียเถอะเนาะยางนี่เนาะ
บ่ห่วงไงยาไปมั่วสัวเลยเขา
มาละมามามา
ยางเวททุกทีมาเร็วลูกมา กินยาอยู่นี่ก็เร็ว
กิน <coughs> ยาอยู่นี่ก่อนจังหน่อย
นี่เขา
อ๋อมื้อนี้ก็พา ยายทวดครับน้องวัดมาย่างครับ นี่ครับน้องวัด
เอา
ก็อย่าให้กินหลายให้กินน้อยเดี๋ยวข้าคอไม่เท่า <coughs> บรรยากาศตอนเย็นครับเย็นๆอากาศก็สบายๆครับมื้อนี้
นี่เขา เดี๋ยวเขามายื่นคุ้มครับกินน้ำเขาบ่ได้
ยายเฒ่ากินบ่ได้ครับ กัน ย่านติดคอครับ
นี่
มาเบิ่งหลานกินมาเบิ่งหลวนกินซื่อครับ
นี่
เนี่ยครับน้องอาร์ตก็บ่ได้ไปไสครับโอ้ <laughs> น้องอาร์ต น้องอาร์ตไปเลี้ยงขวน ยายทวดที่เก่าล่ะครับ น้องทรงสิทธิ์กยุวัฒน์ครับผมเป็นคนเลี้ยงครับ เดี๋ยวจะน้อยก็จะให้เขาเลี้ยงนะครับเพราะนั่นเดี๋ยวฝึกก่อนต่อยหน่อยอันนั้นจะน้อยก็ เขาก็เลี้ยงคือเก่าครับใหญ่เป็นหนุ่มเขาก็ต้องเลี้ยงคือเก่าครับน้องอาร์ตครับบ่ไปใส่ครับ ใหญ่กับน้องอาร์ตครับสร้างเชือกนี้ครับ เพียงก็เลี้ยงครับเพราะว่าให้เขาจับได้คู่เชือกครับเวลา เวลาผมเจ็บไข้ได้ป่วยครับเวลาบ่สบายหรือว่ามีธุระมีหยังครับกับบ่แน่เนาะครับคนเฮาครับ บางทีก็มีความจำเป็นครับก็ต้องให้น้องอาร์ตเป็นคนเลี้ยงครับ เขาต้องเข้าได้ทุกเชือกครับ นะครับน้องเขาก็บ่ได้ไปใส่ครับเขาก็ยังอยู่กับแม่เฒ่าอยู่ นี่ก็มาเลาะครับมันเลาะ ผู้บ่าวขาเลาะครับผู้บ่าวขาเลาะน้อยๆก็เลาะซ้ำนี่ครับใหญ่ไปสิเลาะซ้ำนี่ครับ
ตัวดูตัว
ได้ยินข่าวว่าสิมีสิ สิมีงานนำเขาบ่ครับน้องอาร์ตเขาว่าจังไดครับพอทองคำเขาว่าจังไดครับ
ครับ มีงานครับวันที่สิบสองครับ
อ่า
งานกฐินครับ
ได้ข่าวว่าน้องอาร์ตจะมีงานนำเขาครับ <laughs> เออน้องวัด น้องวัดจะมีงานนำเขาครับงานกฐินบ่ครับเขาว่าอยู่ ทางขอนแก่นบ่ครับเขาว่าจังซั่นครับแต่ว่า น้องน้องวัดของเฮาบ่เคยมีชุดแล้วครับอยากได้ชุดครับ
ตอนนี้ไทยวัดยังบ่มีชุดใช้ครับ
ครับแม่นครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาบ่เคยเห็นชุดเลยครับว่าชุดมันจะเป็นหน้าตาจังไดครับชุดน้องวัดของเฮาครับ
ไปงานรอบก่อนรอบแรกก็บ่ได้ใส่ชุดครับ
แม่นครับเขามีแต่ไปแห่ตัวเปล่าแล้วครับบ่มีชุดนำเขาครับตั้งแต่เกิดมาครับสี่ปีแล้วครับนี่ครับ
นิ่งตัวนิ่ง
แต่ว่าเชือกอื่นเขามีหลายชุดแล้วครับบางบางเชือกได้หลายชุดแล้วครับ แต่ว่าบางเชือกก็บ่มีพอคือกับน้องวัดจังซี่ครับ ไปใส่ก็บ่มีชุดใส่นำเขาครับมีงานมีการก็บ่มีชุดใส่นำเขาครับ
ดูได้ยินเสียงงานเราสวด
ไปย่างต่อเนินบ่
ไปดู
เดี๋ยวกินนี่ก็กินนี่เลยก็ย่างกลับเลยก็ได้ดอกอาดมองนี่กว้างดีนะ ไปย่างทางพุ่นเดี๋ยวลักกินหญ้าเขา
สั่งอ่ะ
ฮะ
ตกใจ
เออสร้างงามว่าเป็นนั่นดอกสร้างเขา
บอก
โอ้โอ้มันพายงามตัวนั้น
แล้ว
พายงามไว้ใจบ่ทันได้ปานใดเพราะว่าบ่เคยเห็นกันจักเที่ย
บริยานที่สร้างบริยานที่คน บึ้งบึ้ง
บ่ไปดอกเขาย้าน
ในเวลาที่สั่งเห็นสั่งผู อีกของแล้ว
เขาย้านเขาย้าน
เออ ต้นกับข่อยบ่ บึ้ง
เห็นสร้างง่าครับเห็นพายงามครับ
หูตึงเลย หูตึงเลย
ย่านแล้วครับย่านแล้ว บ่เคยย่างกับสร้างง่าดิ
เอาผมมามา
บ่ไปดอกเฮ็ดทำทายซื้อดอกมีแม่เฒ่าว่าเป็นหยังดอก
เออมันก็อยาก
ปล่อยเขาเล่นกลจักหน่อยแหน่
นี่เนาะ
มีเสียงบ่
อย่าท่านนั้นเลยนะ
ย่านแล้วเนาะสร้างง่า โอ้ยทับทายซื้อดอกคันเด็กเขาไปใกล้ก็เลี้ยงไปหาเขาเลยที่จับง่าเขาเลยที่นั่น
เจ้าว่าสางเป็นอย่าง หน้าคำเขียน
นี่ครับ
นิ่งเอา นิ่งตัว
ปล่อยกินฟรีสไตล์ครับ คือเก่าแล้วครับน้อง
ต้องนิ่ง
น้องวัด หรือว่าพายทรงติด เดี๋ยวต่อไปก็จะได้ย่างกับสร้างง่าแหละครับ ตอนนี้ก็ย่างกับสร้างแม่ไปก่อนครับเพราะเขายังตัวน้อยอยู่ครับ คันพ่อได้ขี่หลังได้แบบขี่แบบได้ถนัดถนัดก็จะขี่ย่างกับสร้างง่าครับทีนี้
ยัง
แต่ว่าตอนนี้น้องเขา
ยังบอกกล้าเขากับลุงชุมพลครับ
อืมครับ ต่อไปก็จะเข้ากับลุงชุมพลเพื่อลุงชุมพลมีงานก็จะได้ไปกับลุงชุมพลครับ เพราะลุงชุมพลเขาก็เป็นสร้างวัดครับ
เพื่อ เพื่อสิได้ขึ้นไปนำกันครับ
เพื่อ แม่นครับต่อไปก็จะได้ขึ้นรถกับลุงชุมพลนะครับ
จ้องนิ่ง นอนนี้นี่เนาะ กินเดี๋ยวเวลาปวด
เอาเอาเถอะเฮาเฮา บ่กินดอกว่าเป็นหยังดอกย่างเฝ้าซื่อ
นี่นี่ ร้อย
มีสายไฟสายดินบ่นั่น
ร้อยลูกร้อย
อย่ากินคำใหญ่เลยเฒ่าเอ้ย
ปะเลย
ข้าคอได้ไปหาหมออีกเด้
ปะเลยปะมาเร็ว ปะต้องปะ
บ่เป็นหยังดอกสมันบ่นั่นดอกมั้ง อย่ากินคำใหญ่ไรเฒ่าเอ้ย
ไทวัดอยากกินไทวัดอยากกินยาเถาเลย ตัวเร็ว ดูร้อย
บรรยากาศตอนเย็นครับ เดี๋ยวมือหลังก็สิพามาย่างกับแม่เขาครับมือหลัง มือนี้ย่างกับยายทวดก่อนครับอันนี้ คันมาย่างสามเชือกก็ต้องเอา เอามาย่างครับครับอาเอาเอาอามาย่างนำครับ
เอาค้อนมาเยอะๆครับ
เอาขวนมาขวนมาจับแม่จอยครับแต่ว่าน้องวัดว่าเป็นหยังครับบ่ต้องจับ มีแม่มีนะเขาบ่เป็นหยังครับ <coughs> แต่ขันย่างกับยายเฒ่าแฮ่งดีครับเพราะว่ายายเฒ่านี่บ่ฮู้ตื่นบ่ฮู้หยังครับ ไปไสมาไสสบายครับเชือกเดียวครับ บินเดียวกันครับ ยายเฒ่าก็ชอบบินเดียวครับไปไสแต่ก่อนก็เป็นบินเดียวกันครับยายเฒ่า
ร้อยดู
ไปหาขายพระขายหยังครับ
ดู กินบ่ได้
กินบ่ได้ขายบ่
หูโตที่ว่ากินบ่ได้แล้วครับ ร้อยดูร้อยดูปะร้อย
ว่ากินรถสั้นๆนึงดอกบ่นั่นดอกอ่อนอยู่
มันเป็นจะค่ายออกกิน
อืม
ค่ายบ่ ม้วนเลยดีวัด
มันนี่ ม่วนครับมีความสุขครับได้มากินกับยายทวดครับ ยายทวดยายทองคำครับ นี่ก็เป็น โรงเรียนครับโรงเรียนโรงนี่ก็เป็นโรงเฮ็ดกระดาษครับ โรงเฮ็ดกระดาษสาครับมูลกระดาษสามาจากมูลขี้ช้างครับนี่ครับมองนี้ครับ มองนี้ แถวนี้เขาเอิ้นว่าบ้านยี่สิบหลังครับบ้านยี่สิบหลังครับแถวนี้ครับ โอ้ยางเสียบเลยครับน้องวัดของเฮา กินอย่างเสียบเลยครับ โอ้เฒ่าอย่ากินคำใหญ่เด้อติดคออีกเด้เอาคำน้อยๆ นี่ครับ เอาอาโฆษณาเนี่ยว่าเจ็บคอ
ไม่บอกยังไง
เอาจังซั่นล่ะเอาเว้ามาโลดได้ยินคือเก่าแหละ
โอ้เอา เบิ่ง ฝากกันยางอะไรอีกตัวนี้
เอาแล้วเอา
นิ่ง
เอา กินนี่ก่อน บ่มีสร้างกินบ่คือจังหญ้าคือจังหลายแท้ สร้าง
ตัวตัวตัวดู ใจเบื้องกระยับจ้า
กินได้บ่เมื่อกี้คือเฮ็ดคายแล้วบ่คายแล้วบ่คายเออกินไว้แล้วฮู้ฮู้ฮู้โตแล้วว่ากินบ่ได้
กินเอาแต่หนามัน
อืม
ไปส่ง
ยำบ่แต่น้ำไปหน่อยโถ่ย
มาวันนะมามา ที่มาเรียบใจไฟกันโทรไฟฟ้านะ นิ่ง
ผู้บ่าวขาเลาะครับ
เก็บเอานิ่ง มาโบะ
ย่างไปย่างมาครับหญ้าก็บ่ค่อยกินไปแล้วครับ เสียงอาจจะบ่ค่อยดีขึ้นน้องอาจครับเสียง น้องอาจจะเสียงดีกว่าครับ แต่ว่าน้องอาจเขากันเขาทายเขาก็ ทายบ่ได้ครับเพราะยืนเทิงคอครับ ต้องให้ควรจำเป็นครับ ลุ้นแล้วครับบ่ได้ทายครับนี่ครับ บ่ได้หัดเว้าลุ้นอาจจะมีตื่นๆเต้นๆแหน่ครับ
ตั้งแต่นู่นแหละครับตั้งแต่อยู่น้ำกันตั้งแต่เลี้ยงเด็กวัดหมดเลยครับ วันนี้ถ่ายด้วยครับ
แต่เคยไปถ่ายแต่ของช่องน้องช่องพี่หนุ่มครับช่องพี่หนุ่มถ่ายได้สองสามคลิปครับ
เด็กควานครับ
แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับเพราะว่าบ่ได้เคยได้ถ่ายดุนครับ โถยโถยโถยคิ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 โถยมาโถยมาโถยมา
สิไปเรียนอีกแล้ว
มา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 โอ้ยโรงเรียนสอนกอไก่กอกา
สิไปเรียนอีกแล้ว
มีสายไฟมีหยังบ่ล่ะเบิ่งเด้อสายไฟ ปล่อยปะปะนี่นี่ ต้นไม้น้ำขี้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  อ้าวอาดปิดกล้องเลยบัดนี้ ใส่แล้ว
ครับผมถ้าไม่มี เอฟ ซี ท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องพายส่งสลิดน้องอาร์ตกันด้วยนะครับผม
ครับที่นี่ก็ไว้ซ้ำนี้ครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ